สวัสดีค่ะวันนี้ภักจิรานิวมีข่าวม็อบสหรัฐก่อจราจลเดือดบุกจุดไฟเผาใกล้กับทำเนียบขาวค่ะ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2563 สำนักข่าวต่างประเทศรอยเตอร์และ CNN ได้เกาะติดสถานการณ์ประท้วงที่กลายเป็นจราจลนะจ๊ะไม่ใช่จราจรรุนแรงลุกลามไปยังหลายเมืองอย่างน้อย 40 เมืองทั่วประเทศ จากความไม่พอใจ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองมินนิแอโพลิสรัฐมินนิโซตาทำรุนแรงเกินกว่าเหตุต่อนายจอร์จ ฟลอยด์ชายผิวสีวัย 46 ปีจนเสียชีวิต ขณะถูกจับกุมหลังได้รับการแจ้งจากร้านค้าแห่งหนึ่งในเมืองว่านายฟลอยด์ได้ใช้ธนบัตรปลอม 20 ดอลลาร์ซื้อสินค้านั้น มีรายงานม็อบที่เต็มไปด้วยอารมณ์เดือดดาลโกรธแค้นได้จุดไฟเผาสิ่งของระหว่างการชุมนุม จนเกิดไฟลุกไหม้ใกล้กับทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อคืนวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนตำรวจปราบจราจลต้องยิงแก๊สน้ำตาไล่ม็อบ จนก่อให้เกิดกลุ่มควันและแก๊สน้ำตาจ้ะ ทาง CNN ได้แจ้งว่าเมื่อคืนวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุจราจลม็อบปะทะตำรวจในหลายเมือง รวมทั้งกรุงวอชิงตันดีซีนครนิวยอร์กรัฐนิวยอร์ก และเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนีย โดยมีร้านค้าในนครนิวยอร์กและในรัฐแคลิฟอร์เนียถูกกลุ่มผู้ประท้วงบุกรุก อาจทุบทำลายร้านและก็ปล้นสินค้าด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังเกิดเหตุมีผู้ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตถึง2ราย ในเมืองเดเวนพอร์ตรัฐไอโอวาและมีชายคนหนึ่งในเมืองหลุยวิลล์รัฐเคนตักกี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงเสียชีวิตเมื่อกลางดึกเข้าสู่เช้าวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายนตามเวลาท้องถิ่น แต่เบื้องต้นยังไม่แน่ชัดว่าชายคนดังกล่าวถูกตำรวจวิสามัญยิงเสียชีวิตขณะร่วมการประชุมประท้วงหรือไม่ ทั้งนี้ทางการสหรัฐได้ประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกบ้านในยามวิกาลเพื่อควบคุมสถานการณ์การจราจรแล้วอย่างน้อย 40 เมืองทั่วประเทศ ทว่ายังคงมีม็อบฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิวในบางพื้นที่ได้ออกมาก่อเหตุจราจลรุนแรงอย่างต่อเนื่องเป็นคืนที่ 6 แล้วจนถึงคืนวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ขอให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่ สหรัฐระวังตัวด้วยนะคะที่รักจ้าขอบคุณทุกท่านที่มาฟังข่าวในช่องพุจิรานิวผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งขอทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ